สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD สองสามวันที่ผ่านมานี้จ่าได้ทำคลิปและคลิปนี้ได้ไวรัลมากๆนะครับ ใน Facebook ก็มีคนดูเกือบไป สอง ล้านวิว แล้วก็ใน TikTok ตอนนี้ก็เกือบพุ่งเกือบ หนึ่ง ล้านวิวเช่นกัน จริงแล้วไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะทำเพื่ออยากจะให้คนมีวิว หรือว่ายอดวิว หรือทำการเงินต่างๆ เพื่อได้เงินจากการมีคนเข้ามาดูคลิปเราไม่ได้ทำจุดประสงค์แบบนั้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะทำมาสร้างมาเพื่อทำให้กองทัพไทยดูแย่ หรือมีมีจุดประสงค์ที่มาด้อยค่า หรือพยายามเอาไปกองทัพอเมริกามาดีกว่ากองทัพไทย ไม่ได้มีจุดประสงค์แบบนั้นเลยนะครับ ในใจนี่รักและเคารพกองทัพไทยมากๆครับ แล้วก็อยากเห็นแต่สิ่งดีๆ เกิดขึ้นต่อกองทัพไทย และหลายคนก็ยังงงนะครับว่าจ่าเองพูดอะไรวะคลิปอะไรวะไม่เข้าใจเลยไม่รู้ว่าเองไปทำคลิปอะไรมาเหรอ เอ่อมาดูคลิปกันครับว่าจ่าพูดอะไรเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะว่าจ่า พยายามจะสื่ออะไรในคลิปตามมาครับผม
บ้านหลังโตๆรถสามสี่คัน ของเล่นกระจาย ไม่ได้ทำงานแล้วสี่สิบสองกินเงินบำนาญเกือบสามแสนกว่าบาท ไม่ต้องทำอะไร พี่น้องครับ นี่คือชีวิต ของทหารชั้นประทวน อเมริกา แล้วก็วันนี้จะอวดไหมมาอวดครับ มาดูนะครับว่าจ่าจะอวดอะไรครับอ่ะใครจะว่าผม เอ่ออวด หรือว่า เอ่อ มาโชว์องโชว์ออฟอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าใครมองเห็นแบบนั้นจ่าก็ห้ามไม่ได้ครับ แต่จ่าอยากจะพูดถึงให้สะท้อนถึงเห็นภาพว่า จ่าเป็นทหารชด ยศชั้นประทวนของกองทัพอเมริกา ย้ำนะครับ ชั้นประทวนนะครับ ไม่ใช่สัญญาบัตร แต่ดูการกินอยู่ เงินเดือนมันไม่ได้รวยหรอกครับ เป็นทหารอเมริกา ไม่ได้รวยเอาพูดจริงๆไม่ได้รวยครับ แต่อยู่พอตัวสบายไม่มีหนี้สหกรณ์ไม่มีนู่นไม่นี่ คือมีใช้สอยเหมือนงานทั่วไปมีหน้ามีตามีเกียรติมีศักดิ์ศรีทุกสิ่งทุกอย่างครับ มาดูครับมาดูครับแล้วผมเกษียณตอนนี้สี่ สี่สิบสาม ผมเกษียณตอนสี่สิบสองไม่ทำอะไรสักอย่างเลยนะแล้วก็ไม่ได้ทำงานขับแต่ Uber นะได้กินเงินบำนาญแต่มาดูครับว่าชีวิตผมตอนนี้เป็นยังไงนี่ครับหลังเกษียณครับนี่ก็บ้านนะครับ แล้วก็ หลังโตๆนะครับ ก็ประมาณไม่บอกราคาแล้วนะครับ ก็โอเคครับมอเตอร์ไซค์ดูคาตินะฮะ แล้วก็รถตู้นะครับ รถตู้นะครับ อันนี้รถประหยัด ประหยัดน้ำมันนะครับ ใช้ไปนู่นไปนี่แต่ว่าจะเอาไปขับ Uber นะครับ ส่วนนี้ป้าแก่ผมป้าแก่ ป้าแก่ เอ็ม ห้า ซื้อเอาคลาสสิกมา เดี๋ยวมาทำเล่นนะครับ แล้วก็ นี่ก็ อ่า S-Class นะครับ Tesla นะครับ แล้วก็ ของเล่นนะครับ เต็มกระจายครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ อวดไหมครับอวดครับ แต่ผมอยากให้มันสะท้อนเห็นไง เพราะว่าสักวันหนึ่งผมมีความฝันและภาพว่าสักวันสักวันหนึ่งทหารชั้นประทวนของกองทัพไทย จะอยู่ดีกินดี มีอยู่มีใช้มีเงินมีใช้ ไม่ต้องเดือนเชือนเดือนชนเดือน จะซื้ออะไรก็ซื้อจะจะเก็บอะไรก็เก็บ มีของเล่นอะไรก็จัดไปให้เต็มที่ใช้ประหยัดนะครับสักวันหนึ่งครับ ประทวนเรา ของกองทัพไทย จะเป็นแบบนี้ครับ
โอเคครับ ก็นั่นคือคลิปที่ทุกท่านได้ชมไปก็ อาจจะแทงใจดำอาจจะพูดโอ้อวดยะโสโอหังหรือบางท่านก็พูดว่าเอ้ยจ่าเองมาเทียบกันได้ยังไง คือไม่ได้เทียบเลยนะไม่ได้จุดประสงค์เทียบเพราะว่ามันไม่เหมือนกันแล้วกองทัพไทยก็คือกองทัพไทยกองทัพอเมริกาก็คือกองทัพอเมริกาแต่เราดันได้เห็นสองอย่างดันได้สัมผัสกับกองทัพอเมริกาในยี่สิบกว่าปีในชั้นประทวนแล้วเราก็ได้ได้มีการแลกเปลี่ยนมุมมองความคิดเห็นกับทหารไทยทั้งทั้งนายทหารทั้งชั้นประทวน แล้วเราก็ต้องยอมรับและเข้าใจว่ากองทัพไม่ว่าจะกองทัพไหนเนี่ย บุคลากรหลักๆคือประทวนนะครับประทวนจะมีมากกว่าสัญญาบัตรแล้วถ้าเราไม่ดูแลคนกลุ่มเหล่านี้เนี่ยเขาจะดูแลสัญญาบัตรทำงานให้สัญญาบัตรได้อย่างไรด้วยเต็มประสิทธิภาพ จะพยายามพูดถึงนะครับ มันไม่ใช่เรื่องรถมันไม่ใช่เรื่องบ้านมันไม่ใช่เรื่องเงินเดือนเกษียณต่างๆแต่มันคือคุณภาพชีวิตที่จะพยายามสื่ออยู่ว่าคุณภาพชีวิตของประทวน ของไทยอ่ะ ตอนนี้มันอาจจะดีแล้ว แต่เราไม่เคยที่จะหยุดที่ไม่ทำให้มันดีกว่าเดิม เมื่อไหร่ที่เราบอกว่ามันดีแล้วเราไม่แก้แล้วนั่นก็คือว่าแปลว่าคุณอิ่มตัวแล้วแล้วไอเดียใหม่ๆมันต้องเข้ามาคนใหม่ๆมันต้องเข้ามาเพราะว่าทุกวันเนี่ยอย่างกับผมเข้ามาตอนที่ผมบรรจุอยู่ทุกๆวันที่ผมเข้าไปทำงาน งานก็คืองานแต่ผมคิดอยู่ในหัวสมองเสมอว่า วันนี้จะทำให้ลูกน้องกลับบ้านเร็วๆได้อย่างไรวันนี้จะทำให้ ลูกน้องมีปัญหาอะไรเราอยากทำความเข้าใจตรงนั้นมีอะไรที่เราแก้ไขปรับปรุงมีอะไรที่เราสามารถช่วยให้เขางานมัน smooth ให้มันให้มันเดินเร็วกว่าเดิมว่าเขามีปัญหาเรื่องอุปกรณ์ต่างๆไหมว่าเราจะช่วยเหลือเขาอย่างไรแล้วอุปกรณ์เรื่องชุดชุดนี้เออมันมีปัญหาอ้าวเราเราสั่งเรียกคนมาซ่อมอ้าวงบมาแก้ไขอ้าวไม่มีใครมาเราทำยังไงให้มันไปต่อที่ไม่ให้น้องๆต้องมาวิ่งถึงทางตัน นั่นคือสายงานแต่สายการกินอยู่มันไม่ใช่แค่ ตัวทหารอย่างเดียว หมายถึงครอบครัวสวัสดิการ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับคุณภาพชีวิตนะครับ ผมอยากแค่มองเห็นว่าถ้าตอนนี้หลายๆท่านอาจจะมีความสุขกับ คุณภาพชีวิตของกองทัพไทยในระดับชั้นประทวนที่มีความสุขอยู่แล้วแต่เราอย่าหยุดครับต้องทำให้ดีกว่าเดิม นะ จาก็ไม่รู้ว่าทุกคนแฮปปี้กันหรือเปล่านะครับเพราะว่าบางท่านก็อาจจะมีความสุขในสิ่งที่กองทัพไทยมีให้กับ นายทหารนาย ทหารชั้นสัญญาบัตรทั้งชั้นประทวนทั้งสองทั้งสองชั้นเรียบร้อยแล้วแต่เราก็ไม่ควรที่จะหยุดอยู่ตรงนี้ทำต้องทำให้มันดีกว่าเดิมครับคุณภาพชีวิตฮะมัน ของน้องๆนะครับที่เข้ามาใหม่เราต้องปรับเปลี่ยนกับ รายได้ของข้างนอกมันตรงกับตรงนี้ คือมันมีอะไรที่ต้องศึกษาแล้วก็ต้อง ต้องเดินไปข้างหน้าไม่ได้จะเดินย้อนหลังครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับคุณภาพชีวิตน้องๆ ต้องมาก่อนเอาจริงๆ พวกเขา เขาไม่เคยถามนะถ้าเขาบอกว่าวันนี้เราจะออกรบเขาบอกครับนายออกรบ วันนี้เราจะครับนายเราจะทำแบบนี้ ดูสิครับพี่น้องไม่เคยมีทหารท่านไหนนะครับที่ ถึงแม้เขาอาจจะมีปัญหาอยู่ในใจมีปัญหาทางบ้านมีหนี้สินมีอะไรต่างๆเขาไม่เคยปฏิเสธ และในกรณีสงครามเขมรเราก็เห็นได้เลยว่าทั้งทุกๆทหารทุกนายนะครับ เขาเดินไปข้างหน้าเดินไปในถึงภัยอันตรายที่มีอยู่ข้างหน้าประชาชนพลเรือนเราต้องย้อนถอยเอ่อหนีห่อห่างออกมาห่างออกมาแต่น้องๆทหารเหล่านี้เดินเข้าไปชนทุกอย่างช่วยเหลือทุกอย่างแล้วทำไมเราจะดูแลคุณภาพชีวิตให้เขาดีกว่าเดิมไม่ได้ นี่คือจุดประสงค์หลักทั้งทหารชั้นสัญญาบัตรอาวุโสนะครับหรือว่าประทวนอาวุโสก็ต้องเป็นสิ่งหนึ่งที่ควรคำนึงถึงว่าเราจะดูแลน้องๆเราได้อย่างไร คราวนี้กองทัพก็หนีไม่ได้หรอกกับคำว่าคอร์รัปชันเพราะมันมีข่าวแล้วข่าวอีกข่าวนู่นข่าวนี่หักนู่นหักนี่ คนข้างในนะครับ จ่าก็ไม่อยากจะมาเป็นตัวแทน แต่บางครั้งเนี่ย พี่น้องทหารไทยเองนะครับก็วิ่งเข้ามาหาจ่า บางครั้งเขาก็อึดอั้นพูดอะไรไม่ได้เหมือนถูกกลั่นแกล้งแต่เราก็ไม่ฟังไปร้อยเปอร์เซ็นต์และเชื่อไปเสียหมดนะครับแต่ท่านและทุกคนต้องเข้าใจว่า ถ้ามันมีคนเดียวเนี่ยบอกว่าเฮ้ยคนเนี้ยไม่ดีแล้วก็จบแล้วก็เงียบแล้วไม่มีคำประโยชน์นั้นขึ้นมาอีก อีกเลย แค่คำเดียวผมไม่เชื่อนะ แต่ถ้ามันมีแบบเนี่ยคนเนี้ยไม่ดีอ่าไอ้นี่มาอีกสองสามวันไอ้คนใหม่ๆแล้วเนี่ยคนเนี้ยไม่ดีซ้ำซ้ำซ้ำแปลว่ามันมี pattern มันมีเทรนด์มันมีมันมีเหตุและมันมีทำอะไรที่ว่าเฮ้ยมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าและกองทัพก็บางครั้งก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น กับสิ่งที่เกิดขึ้น หรือพยายาม discredit และตัดข่าวไปว่ามันไม่มีมูลไม่มีความจริง บางหน่วยบาง unit ก็อยู่ดีกินดี แต่บาง unit ก็โหดร้ายเหลือเกิน ปัญหาคือว่า เราถูกฝึกมาทหารทุกนายมีระเบียบวินัยหมด แต่ว่าทำไม ทุกองค์กรหรือว่าทุกหน่วยทุก unit ในในกองทัพไม่มีมาตรฐาน อย่างน้อยมาตรฐานมันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แต่มาตรฐานบางสิ่งบางอย่างมันเพิ่มมากขึ้นนะเพิ่มมากขึ้นว่าอาอาต้องถูกหักไปตรงนี้ บาง unit ไม่มีค่าดูดซ่วม บาง unit มีค่าดูดซ่วม บาง unit มีนู่นมีนี่บาง คือผมเข้าใจนะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่สุดท้ายมาครับ คุณภาพชีวิตครับ คุณภาพชีวิต ของน้องๆสำคัญมากๆการทำคลิปมาเสียดสีหรือสะท้อนเนี่ย คือมัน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 ไม่ได้พูดถึงวัตถุประสงค์หรือว่าวัตถุรถบ้านแต่เราอยากให้เห็นศักยภาพใน ของ ทหารชั้นประทวนในอเมริกาเขา เครียดไหมก็มีความเครียดอยู่นะแต่ไอ้เรื่องที่ว่าอยู่ทางบ้านหรือว่าเงี้ยกองทัพจัดให้เต็มที่นี่เรายังไม่พูดถึงในระบบทหารเกษียณนะ ว่ามันดียังไงมีข้อดียังไง สุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากไว้ว่า คือ พอ พี่น้องอ่ะที่บอกว่าโอ้ยจะเอาไปเปรียบเทียบมันไม่ได้เปรียบเทียบครับถ้าพี่น้องที่พูดหรือมีความคิดแบบนั้นอ่ะถ้าคุณลองมาอยู่ใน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 บริบทของจ่านะครับแล้วเห็นไปข้างในท่านก็จะเห็นในสิ่งที่จ่าจ่าเห็นแต่เมื่อเราอยู่คนละฝั่งคนละฝ่าย พี่น้องก็จะมองไม่เห็นและไม่เข้าใจในสิ่งที่จ่านะพูดหรือนำเสนอนะครับแต่เราก็เคารพกันครับถึงแม้จะเห็นต่างผมก็ไม่ว่าอะไรเพราะว่าเราก็อาจจะไม่เข้าใจหรือเห็นตรงกันแต่ผมไม่เคยมีจุดประสงค์ร้ายหรือว่าให้ร้ายต่อกองทัพไทยผมอยากจะมีสิ่งดีๆหรือว่าข้อคิดดีๆจากกองทัพอเมริกาลองเอาไปให้พี่น้อง เอ่อ ทหารไทยได้ศึกษาดูเพียงเท่านั้นครับ ภาพนี้คืออะไรเหรอครับ พี่น้องลองนั่งดูไปเมื่อกี้สักสองสามวิพี่น้องคิดอะไรขึ้นมาในหัวสิ่งแรก ถ้าผมจะพูดว่าพี่น้องสิ่งที่พี่น้องคิดอะผิดจริงๆแล้ว ท่านนายพลเหล่านี้เขามีธุรกิจ และก็รวยมาจากทางบ้านก่อนหน้านี้แล้ว มีใครเชื่อจ่าบ้างไหมอะ เชื่อจ่าเถอะ พวกท่านๆเหล่านี้เขามีตระกูล ตระกูลเขาได้สร้างธุรกิจ เงินเยอะแยะไปหมดก่อนที่จะเข้าทหารด้วยซ้ำครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ท่านอาจจะคิดอยู่ในหัวที่เห็นภาพตั้งแต่แรก มันอาจจะไม่จริง แต่จ่าก็อยากจะภาวนาท่านพลเอกพลเรือเอกหลายๆท่านที่อยู่ในภาพนี้นะครับ อยากจะเอาแบบอยากให้พวกท่านนะครับเอาธุรกิจ business ที่ท่าน successful แล้วทำให้มีเงินเป็นร้อยล้านงอกงอยมาแบบเยอะแยะไปหมดเนี่ย เอามาดูแลน้องๆบ้างครับในการถึงแม้ไม่ต้องเอาเงินมาให้ก็ได้มาสอนก็ได้ธุรกิจที่ท่านทำว่าธุรกิจเหล่านี้โอ้มันทำให้ท่านแบบขึ้นมารวยมาเป็นอยู่ตรงแบบระดับพีคๆอะไรเงี้ยแต่นี่คือรายทรัพย์สินของนายพลนะครับแล้วนายพลไทยมี กี่คนเยอะ แล้วนายพลไทยก็น่าจะระดับบิ๊กๆแบบนี้หมดนะครับ ท่านพวกท่านเกษียณก็ เสียสละ เสียสละเสียสละเพื่อชาติ แต่เรามองกลับกันทหารชั้นประทวนหรือว่าสัญญาบัตรที่เพิ่งปรับเปลี่ยนมาเป็นสัญญาบัตรแล้วก็เกษียณไป เงินล้านหนึ่งยังเก็บไม่มีเผลอๆเกษียณไปแล้วยังต้องผ่อนหนี้สหกรณ์ไม่ยอมหมดไม่มีหมดไม่มีหมด กลับมาที่คุณภาพชีวิต พวกเขาพวกเขาพร้อมยอมยอมเสียสละเดินไปเจอภัยอันตราย สู้หมดไม่ถอย ดูแลปกป้องทุกนิ้วตารางนิ้วของประเทศไทยเรา แล้วเราทำอะไรบ้าง ที่จะปกป้องทหารกล้า พวกนั้น ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ